ประพันธ์พจน์ประนดน้อมจอมนรินทร์ อศิรวาทบาทบดินทร์ปิ่นดาว เฉลิมพระชนพระภูมินทร์นับเนื่องเนานา แปดสิบแปดฉนำเท้าผ่านเผ่าพันสมัย ทรงกอบกิจเกลิกก้องผองพระไทย ทุกทิศเสด็จคันไลอุ่นล้ำ ขจัดทุกทเวศภัยเย็นยิ่งยงเฮย พระยศปรากฏย้ำโลกล้วนสดุดี เหลืองเลืองอลามเลื้องเขตคาม ปวงนิกรชนสยามพรั่งพร้อม เปรมปรีปิติประมาณมณมั่นภักดีเฮย ขอถวายพระคมค้อมบาทเบื้องบทมาน สุภวานเพลิดพ้องประเดียงพร องค์บพิตรอดิศรคู่ฟ้า เกษมสารสุขบวรวรรุ่งเรืองแห่ คองขัตติเคียงล่ากล่องแก้วนิรันเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นายบุญทรงแทนธานี นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาล เทศบาลนครพิษณุโลก